ก็กล่าวสวัสดีครับพบกับรายการหลอกแดกทีวี คนที่จะพาคุณไปดูคลิปกากๆของผมเองนะครับ ก็ วันนี้จะมารีวิว seed กันอีกแล้ว แบบ seed นี้จะเป็นแบบภูเขา gravel gravel เยอะเลย นี่เบิ้งเบิ้ง4091โอ้โห gravel เพียบ เป็นภูเขา gravel นะครับ เป็นแบบ ทรายละเอียดอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ทรายแบบเป็นสีน้ำตาลเราไปดูกันเอาเอง อย่ามาถาม ถ้าใครถามเนาะ <laughs> คุยอยู่คนเดียว โอ้นี่ครับ เจ๋งเป้งไปเลย นี่ครับ ผมได้ซีดมาจาก ฝรั่งนะครับ เหมือนฝนมากเลยจริง เอ้ยมันก็มีมากไงเนาะ สุดนู่น แต่ผมจะผ่านไปครับ แล้วเครื่องมันแหลกนะครับ นั่นคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> แค่มารีวิวเฉยๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกัน บ๊ายบาย แล้วไม่ยอมปิดคลิป